เรื่องนี้เราไว้ต่อกันในช่วงหน้าเพราะตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ธนวัฒน์ผลวิชัยค่ะเราเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์ผลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องสลากนี่ก็กําลังร้อนแรงว่าวันนี้มีแอปด้วยนะคะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับอาจารย์ก่อนก่อนเรื่องสลากผมแถมนิดเดียวอาจารย์ไอดัชนีคอร์รัปชันนี่มันดีขึ้นเนี่ยอาจารย์คนรายงานเรื่องนี้เองเมื่อกี้ผมอ่านข่าวไปช่วงที่แล้วเป็นไงบ้างครับผลวิจัยนี้เอาสั้นๆครับอาจารย์ก สั้นๆอย่างนี้ก็คือมาลังกาไทยเนี่ยมีประสบการณ์ทํามา20ปีนะครับ uh huh. เราทําการวิจัยมาจากธนาคารโลกกับธนาคารโลกเนี่ย10-20ปีแล้ว uh huh. เราติดตามเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็เราทาดัชนี CSI เนี่ยดัชนีครัปชันเนี่ย6ปีที่ผ่านมานะครับ uh huh. ทำ2 2ครั้งต่อปีคือมิถุนากับธันวาโดยสร uh ุป huh. คือรอบที่เราสารวจ6ปีเนี่ยตั้งแต่ธันวา53จนถึงล่าสุดที่ทออกมาคือธันวา58เนี่ย uh huh. ทุกองค์คาพยพของดัชนีครัปชัน ดีสุดในรอบ6ปีฮะแต่คนปฏิเสธคอร์รัปชันคนบอกถึงว่าตอนนี้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยใกล้ตัวนะเขารับไม่ได้เลยกับการคอร์รัปชันนะครับแต่ตอนนี้สินบาทสินบนเนี่ยที่จ่ายหนึ่งป้ายโต้เนี่ยความถี่มีน้อยลงนะครับการหาจุดจ่ายเนี่ยยากขึ้นอตราการจ่ายอยากจ่ายเพื่อนอยากจ่ายเพื่อนหาจุดจ่ายากขึ้เข้าไม่ถึงจุดจ่ายไม่เดี๋ยวผมชี้เป้าไปที่จุดจ่ายให้ต่อ ก็ดูเหมือนว่า,าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้การที่หัวไม่สายหางไม่กระดิกรัฐบาลนี้ตั้งใจจะทําให้มันให้มันทุดจริตคอร์รัปชันมันลดลงให้หายไปใ,ให้ได้แล้วก็ประชาชนเอาด้วยเนี่ยดูเหมือนก็มันก็มันก็เป็นไป,ไปได้เนี่ยอาจารย์ประเทศไทยก็ก็ดีขึ้นได้ประสบการณ์ทุกประเทศนะฮะก็คือฮ่องกงเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเนี่ยแย่กว่าเราเนาะสมัยก่อนนะคนไข้เนี่ยใช่ครับขณดคนไข้เนี่ยก็คือเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ย ไปรักษาพยาบาลด่วนเนี่ยนะครับแสดงว่าผลผลัเปเนี่ยไม่ยอมยกนะฮะต้องยัดเงินยิ่งแต่ความเป็นความตายเนี่ยฮ่องกงมาพูดที่ไทยเนี่ยเขายิ้มเลยนะครับบอกว่าโอ๊ยประเทศของคุณเนี่ยน้อยกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นเราแก้สําเร็จ20ปีถ้าถ้าสมมติว่าผู้นําคุณเนี่ยไม่ไม่ไม่มีปัญหาเนี่ยเอาจริงเอาจังประชาชนร่วมมือต่อต้านคอร์รัปชั่นเนี่ยนะครับทุกองค์กรร่วมมือกันเนี่ย20ปีเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เราลดคอร์รัปชั่นได้สบายๆ พูดถึงตอนนี้กระแสลงเรื่องนี้นะรัฐรมนูญใหม่ก็พยายามปิดเรื่องนี้อยู่ด้วยนะฮะก็ถือว่าเราดีขึ้นเป็นลําดับเงี้ครับบอกว่าดีขึ้นในรอบหกปีครับเอาไม่อยากมาสลากกินแบ่งเนี่ยผมผมข้องใจมันกับไทยแลนด์ only เลยนะอาจารย์ตอนนี้ไปเจาะจงกันเนี่ยไม่ใช่แค่ประมาณนะมันใช่ถูกทางหรือเปล่าเนี่ยแต่ตอนนี้ต้องพิมพ์ต้องเท่าไหร่เนี่ยร้อยี่สิบล้านจะบับเข้าไปแล้วเนี่ยความยากอย่างนี้คือผมเนี่ยมักจะพูดประจําว่าพูดถึงสลากเนี่ย พูดประโยคหนึ่งเนี่ยมีคนปรบมือยิ้มอีกครึ่งหนึ่งจะดา่า <c oughs> เรื่องเดียวกันเนี่ยทำแบบเดียวกันเนี่ยเอาสุติผมถามทั้งสามท่านนะอยู่ในเนื้อข่าวตลอดเวลาวิธีแก้ไขดีสุดคืออะไรถูกไหมสมมติเราพูดง่ายคือก็คือเอาแน่นอนแหละก็คือขายแบบคอมพิวเตอร์เลยดีไหมคอมพิวเตอร์ไม่เคยหลอกใครเลยไหมะซื้อตรงไหนก็ได้ขายตรงแบบคอมพิวเตอร์เลยแบบที่เขาเรียกว่าออนไลน์ก็ไปกระทบรายย่อยอีก เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะคือเสร็จเนี้ยแต่รายย่อยนี่ไม่ยอมแน่ล้โอ้ยเดือดร้อนคนที่ที่จ้างก็บอกว่าโอ้ยทำร้ายอาชีพเขาคนที่นจะได้นะบอกโอ้ยเขาทำอาชีพนี้มา20ปีมันตรงนี้ทําไม่ได้อ่ะมต่อมาบอกว่าอองั้นเราพิมพ์สลากเพิ่มกันเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ผมเติมตรงนี้นิดนึงเลยเพราะว่ามันมีเนื้อข่าวเมื่อวานนี้คุณมลิกาเองเนี่ยก็บอกว่าบอกว่าผู้พิการเนี่ยที่เพิ่มสลากกันไปอีกล้านฉบับเลยเนี่ยก็ไม่ได้ไปถึงเขาเลยก็มาเรียกร้องท่านนายก ประยุทธ์เรียกร้องเสด็จแดงเนี่ยเรียกร้องทิ่อาจารย์ว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันกระจายทั่วถึงอาจารย์อย่างตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะในจํานวนสลากที่เราพิมพ์งเพิ่มเป็นร้อยี่สิบล้านเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไปรายย่อยใช่ไหมฮะอันนั้นประมาณกี่กี่ล้านฉบับคะคือคําว่ารายย่อยนี่นผู้ยากนะครับไอ้ที่ให้ที่ไปจองจองกันอยู่เนี่ยห้าห้าเล่มเนี่ยคือคืออ่างนี้ก็ถือว่าท้ายสุดตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยล่าสุดที่ออกมาเนี่ยคนน่าจะได้ในระบบซื้อจองเนี่ยนะครับก็คือระบบต้องแยกก่อน คือมันมีระบบโคต้าเดิมกับระบบซื้อจองนะ,นะครับเพราะฉะนั้นระบบโคต้าเดิมเนี่ยนะครับก็คือ25ล้านตอนนี้ระบบซื้อจองเนี่ยจะเป็น35ล้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องเอาที่35ล้านฉบับคู่เนี่ยมาเป็นตัวตั้งนะพราอันนี้เป็นเรื่อง quota. โคตาโคตาก็เป็นแต่รายย่อยนะโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเวลากระจายไประบบซื้อจอง35ล้านฉบับคู่เนี่ยไปถึงรายย่อยเนี่ยก็คือ60,000รายกับอันนี้คือคาตอบนะก็คือ60,000รายครับ ส่วนโคต้านี้ก็ยังเป็นไปที่จังหวัดเป็นอะไรอย่างนั้นส่วนหนึ่งก็อน,นี่ครับ,ค,รบคือโคต้าเนี่ยมาจากหลายบอร์ดหลายชุดรัฐบาลท,ที่ผ่านมาเราก็จะมีกระบวนการคัดสรรเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือก็ได้รายรับประมาณห้าเล่มโดยเฉลี่ยนะฮะแล้วก็ชื่อเขาอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเราก็เพียงแต่รวบแล้วก็ไปฝากท่านผู้ว่าเนี่ยช่วยแจกจ่ายให้หน่อยตามรายชื่อที่สนักงานสลากบอกคือผู้ว่าไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจกจ่ายตามตามอำเภอใจนะครับก็คือผู้ว่าจะต้องแจกจ่ายตามรายชื่อที่ สำนักง,งานสลากเนี่ยมอบให้หลังจากที่มีการจัดสายโค,ตค้ตา <ừ> ตรงนี้ครับคนพิการก็อยู่ในโค้ตาเดิมนี่ถูกไหมคะโอ้ยเยอะเลยครับเพราะฉะนั <ừ> ้น <iyorsun. S 1> คนพิการเนี่ยก็จะมีเป็นมูลนิธินะครับ <ừ> เป็นมูลนิธิของเขาที่เขามาปับ๊บ <ừ> <ๆ>เราเห็นหมูลนิธิที่เกี่ยวคนพิการปับ๊บเราก็จัดให้จัดให้หลังจากพิสูจน์ทราบว่ามีคนพิการอยู่ในนั้นแต่รานนั้นเนี่ยกระแสที่บอกว่าเราไม่จ่ายให้คนพิการหรือว่าคนพิการยังได้ไม่พอเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องดูแลก็พยายามหาทางดูแลนะครับแต่ว่าคนพิการเนี่ยเป็น ที่แรกๆที่เราจัดให้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ลักษณะที่เราให้รายย่อยจองห้าเล่มเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆก็อย่างที่ว่ากันมันก็กลับไปอยู่สุดท้ายก็แบบนี่ยว่าอะไรมาจองชื่อแล้วก็เอาไปขายให้เอเจนต์ต่ออีกแล้วก็ไปรวบรวบเป็นสลากชุดอีกแล้วก็ขายแพงอีกมันก็ไม่มันก็ไม่แก้ปัญหาคือต้องบอกแบบนี้มันขึ้นอยู่วินัยเนาะผมว่าไอ้คำนี้มันขึ้นอยู่กับคำกันยามันกับวินัยคำถามจริงก็คือคนพิการคนปกติหรือคนต่างๆที่ได้โคต้าเนี่ยอื คือบางทีเนี่ยได้โคตาแต่บางคนก็ไปขายช่วงต่อออันนี้มีสถิติเพราะเพราะฉะนั้นจัดสรรยังไงก็ตามเนี่ยบางทีก็มีคนขายช่วงต่อคำถามกันตอนนี้กฎหมายให้อำนาจในเราจัดการแก้ไขอะไรแการแก้ไขคือคนขายสุดท้ายที่ขายกับผู้บริโภคหรือขายใครก็ตามถ้าขายเกิน8ปสิเราจับได้ชั่นนั้นแหละแล้วับมือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการแก้ไขกฎหมายอ่ะแต่ที่สำนักง,งานสลากจะทาอะไรสมมติตอนนี้เราเดินไปที่แผงไหนเนี่ยถ่ายรูปปั๊บพบต้นกล้วว่ามาจากคนไหนคุณขายช่วงนี่ตัดสิ์นะ อตอนนี้คือเริ่มเริ่มตัดสินหรือยังฮะใช่ครับเริ่มเข้าสู่กระบวนการการตัดสิน<อ>เพราะเราออกออกประกาศแล้วตอนนี้สารณนรับทราบแล้วนะฮะคือคือคือตอนเนี้ยถ้าสมมติเราเดินไปที่แผงไหนนี่ก็ตามเนี่ยเราพบว่าอ่าสลากตรงนี้เนี่ยคุณรับช่วงมาจากใครที่เขาไม่ได้เป็นคนขายปลายทางเนี่ยนะคือเราห้ามให้ให้ให้เป็นการขายต่อเพราะตอนนี้เราจะเริ่มตัดสินตัดสินตัดสินเพราะนั้นก็จะเป็นตัวจริงสงจริงแต่มันแต่มันอย่างนี้อาจารย์ธรรมธรรมชาติของของของผู้ซื้อสลากเนี่ย เขาก็ต้องการเลขชุดในนี้ในลักษณะที่รายย่อยได้ไปห้าเล่มเนี่ยยังไงเขาต้องไปขายต่อเอเยตนเพื่อเป็นลูเป็นเลขชุดอีกส่วนรัชบลพูดแต่ผมเพงบอกไงพูดเรื่องมึงเนี่ยมันจะทะลุไปอีกเรื่องถึงว่าแลท้ายสุดก็คือถ้าสมมติเราช่วยกันสิเ้าก็อย่าซื้อเลขชุดสิก็ไม่ได้อีกสื่อมวลชนเวลาลงว่าถูกถูกสลากกินงสามสิบล้านได้เลขชุดอันนีล่าสุดก็เพิ่งมีถูกเนี่ยทีนี้มันบางคนเขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมันก็คุมในทางปฏิบัติไม่ได้อยู่ดีก็ปล่อยมันเป็นไปตามกลไกกกลาาไไปอออยซซืื้้แแพงง็ ครับก็พูดได้ครับแล้วคนเหล่านคนช่วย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 ยื่นกระทู้และเขียนสิถูกไหมเพราะไม่เพราะขายเกินแปดสิบนี่ขนาดก็บบนอีกก็โบนคือผมได้บอกแล้วจำแต่ผมจะบอกให้ว่าต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องแก้กฎหมายแล้วก็ต้องมีการตอนนี้อีกหน่อยอาจจะมีใบขับขี่นะใบขับขี่สำหรับคนขายลอตเตอรี่นะ าการนี้มันจะมีกระบวนการแล้วที่จะเข้าไปดูแลนะเช่นใครขายใครขายลอตเตอรี่เนี่ยเราจะเริ่มบันทึกลงทะเบียนเลยนะคะรับพอเสร็จแล้วเนี่ยอีหน่อยอาจจะมีกระบวนการในเชิงกฎหมายว่าให้ขายฉลาก80บาทเนี่ยคือชุดเกิน80เดี๋ยวก็จับอ่ะคือเดี๋ยวต่อไปมันจะมีการลงโทษที่ที่เราคิดถึงการขั้นตอนการปรับกฎหมายที่รุนแรงขึ้นแต่ก็ต้องทำ็นาจังหวัดจัโคนนะครับเพราะเรื่องนี้มันต้องผ่านสนชอย่างตอนนี้นี่ลงทะเบียนกันเท่าไหร่ล้วต้องแสนเจ็ดใช่ไหมแสนเจ็ดใช่แล้วแล้วคิดว่าเป็นตัวจริงแล้วเท่าไหร่ ก็หันครึ่งอ่ะบอกว่าหานครึ่งอ่ะตัวจริงนแสนหนึ่งครับผมเชื่อว่าตัวจริงแสนหนึ่งคือเดี๋ยวนี้ถ้าไปเจอที่ไหนก็ต่างเนี่ยบางคนเขาบอกเขาอยากขายเหมือนกันนะเขาต้องการอาชีพเสริมแล้วทำเขาไม่ได้นะครับแต่มันมันเป็นภาพไม่ค่อยสวยงามอ่ะไปจองกันหน้าตู้รอข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีอย่างเงี้ยมันโอ้โหแบบเดี๋ยวมันทะเลาะกันนะจานถ้ามองด้วยความเข้าใจเนี่ยนะคือตอนนี้สังเกตเห็นไหมเราพอเพิ่มไปวันนี้นี่บรรยากาศสดชื่นนะชื่นมื่นเดี๋ยวดูข่าวไปรับรายงานมาแต่จุดแรกก็คือ ส่วนใหญ่ได้เงินทุกคนส่วนใหญ่ได้เนะไม่ต้องบอกทุกคนนะเพราะว่าได้เป็นแค่หกหมื่นแต่ก็ได้มากขึ้น <S <S ออแต่เราต้องบอกแบบนี้นะครับวิธีการผ่านระบบธนาคารคือวิธีที่เพียงทําโปร่งใสและที่ดีที่ดแล้วตอนนี้ตามขั้นตอนก็คือเราต้องเอาเงินไปวางก่อนใช่ไหมผู้ค้าเนี่ยใ่ได้วางหกโมงเย็น,นแล้วมันกดตอนเช้าวันนี้อ เออเห็นกรุงค่ะอาจารย์ค้กรุงไทยเขาเปิดเป็นแอปพลิเคชันให้ให้สั่งจองสลากบนมือถือได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเพราะนี่ก็คือระบบเน็ตแบงก์นะฮะซึ่งก็เป็นช่องทางที่จะจะพัฒนาให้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 องตัวนีครับตอนนั้นเพราะนั้นถ้าฟังจากอาจารย์ก็หมายความว่าก็เราก็จะค่อยๆสกรีนตัวปลอมออกไปในอนาคตก็คือถ้าลงทะเบียนแล้วที่บอกว่าต้องบีบใบขับขี่อะไรที่ว่าเนี่ยก็ก็คือจะเริ่มสตริทขึ้นว่าได้ไปแล้วต้องไปขายจริงครับคือผมคิดว่าเหมือนกับ แพทนะฮะค่อยๆให้ยาฮะเป็นคนใช้ช็อกผมก็วบบนี้นะบอกชุดนี้ทํางานมาทั้งหมด7จเดือนเนี่ยนะครับเจดเดือนเนี่ยผมคาดว่าเราดูแลได้ดีในระดับหนึ่งนะมาได้ไกลมากแล้วจานมาได้ไกลมากแล้วบางคนเนี่ยเกิดมาในชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยได้สลากเลยนะครับไม่เคยได้โกลตาตอนนี้มีคนขายที่เป็นแบบคนแบบ เขาไม่เคยได้แล้วเขาได้ต้นทุนเจ็ดสิบสี่สิบเนี่ยแต่วันนี้ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งนะฮะค่อยๆตับเนาะพอรู้สึกเขาอยากจะถูหวยแล้วว่ะอาจารย์ตอบครับอาจารย์ถามหน่อยอีกนิดนึงสามสิบห้าล้านเป็นโคต้ายี่สิบห้าล้านเป็นรายย่อยรวมกันแล้วมันหกสิบล้าน่สามบห้าล้านรายย่อยเนี่ยเป็นระบบเป็นระบบโคต้าเดิมคือรายย่อยแล้วก็สามสิบห้ายี่สห้าล้านเนี่ยเป็นระบบโคต้าที่มีการจัดแซงไว้เดิมนะครับยี่สิบห้าล้านเนี่ยเป็นระบบ ธนาคารซึ los, o, ini, ่งก็เป็นรายย่อยนะเพราะเราได้คนละห้าเล่มตอนนี้เฉลี่ยคือคนละห้าเล่มย่อยหมดแล้วครับสามสิบห้าล้านก็เป็นเป็นเป็นรายย่อยแบบเป็นโค้ดตารายย่อยของเดิมใช่ไหมแล้วก็มีอีกสามสิบห้าล้านเป็นโค้ดตารายย่อยแบบเดิมที่มีการจัดสรรไปแล้วซึ่งส่วนใหญ่เป็นมูนิคินะครับมูนิคี้ชมพูจ้ารายย่อยแล้วก็อีกสามสิบห้าล้านเข้าระบบซื้อจองในธนาคารซื้อจองและที่เหลืออาจารย์ หมดแล้วครับสามหกสิบล้านคู่หมดแล้วหกสิบหมดแล้วคือเวลาข่าวเนี่ยต้องบอกว่านี้หกสิบล้านคู่แต่ร้อยยี่สิบล้านใบคนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเป็นใบฮะซื้อเป็นคู่เป็นคู่หกสิบล้านคู่นะดิฉันยังซื้อเป็นใบอยู่เลยค่ะอาจารย์อ๋อะไรเปลี่อาจารย์แล้วตอนนี้ตอนนี้กระแสในในห้าเสืออะไรเขาเขายังทำมาหากินกันอยู่ได้ไหมเขาแกล้งตายเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือมีเสือใหม่ไหมคะอ่าผมว่าเขาก็ทําธุรกรรมเหมือนเขาปกตินะครับหรือว่าเราก็ ติดตามดูแล้วว่าให้เขาทําธุรกรรมที่ที่เป็นปกตินะคือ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 ,คอถ้าอาจารย์บอกว่าห้ามคนที่ได้ได้ไปแล้วเนี่ยไปขายต่อ,ขา,ตอขายต่อกลับมาให้กับให้กับผ้าเสือเนี่ยนะครับกล<ช>ับให้กับยี่ปัวแล้วก็ยีปย่ปัวกระจายไบด้จัดชุดเนี่ยถ้ากฎหมายห้ามตรงนั้นแล้วไปตามจับจริงก็ต้องถือว่าพวกพวกยี่ปัวเขาก็ทาผิดกฎหมายถูกไหมที่บอกว่าจะใช้กฎหมายฟอกเงินอะไรเข้าไปดูแลด้วยอะไรต่อเลยคือื่อดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทำอยู่แล้วอ่า พราะเนี่ยที่ผ่านมาก็ไปชี้อยู่แล้วครับ,รบเราถแถลงขาล่าวแต่ละครั้งเนี่ยพอคนนี้เกี่ยวพันกับ่ใครกับใครเนี่ยเราก็ไปตามดูกฎหมายอยู่แล้วครับพีงแต่ว่าขั้นตอนตาดกฎหมายก็ดําเนินการต่อไปนะฮะขั้นตอนการดูแลก็ดําเนินการต่อไปเต่๋วตอนนี้เราเนี่ยดาเนินการในการตัดสิทธิ์คนไปขายต่อเพราะเขาทําสัญญากับเราคต้องบองนนครับขั้นตอนทุกอย่างมันต้องเป็นตามกฎหมายและฟ้องกลับเราไม่ได้เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยห้ามผู้ที่เป็นคนรับสลากจากสำนักงานสลากกินแบ่งไปขายต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตัดสิทธิ์ได้เฉพาะคนที่รับสลากอ ฉลากกินแบ่งแล้วแล้วขายต่อแต่คนไปรวบมานี่ไม่ผิดไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายที่จะไปทําอะไรกับเขาแต่ว่าก็จะเป็นช่องทางการตรวจสอบภาษีย้อนหลังไปดูธุรกรรมทางการเงินซึ่งก็จำเงานก็ทําอยู่ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ก็อะไรจะหมถือว่าอาจารย์จะไปตามจับรายย่อยแต่ไม่ตามจับคนซื้อถูกไหมโอ้แหมถามนี้น่ารักมากเลยอะทำไมล่ะทำไมถึงเน้นว่ารายย่อยกับรายใหญ่ ไม่คือคือเมื่อกี้อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่ากฎหมายกฎกฎหมายเนี่ยไปตามจับคนที่ขายต่อแล้วขายกับไปที่ยี่ปุวยยี่ป่วยเป็นรายใหญ่อะอาจารย์ผมเข้าใจคือไม่ได้บอกว่าตามจับนะฮให้ตามตามกฎเกณฑ์ตามสัญญาครับเราไม่ได้ใช้คำว่าตามจับเนอะเราเนี่ยตัดสิทธิ์เขาที่รายย่อยเนี่ยใข้ไปขายช่วงก็ไม่ได้หมายว่าเขาขายช่วงรายใหญ่ถูกไหมคือเราไม่ใช่สังคมกล่าวหาไปกล่าวหาเขาว่าเขานี่เป็นรายใหญ่แล้วเขาไปรวบเรื่องต่างคือเราไม่มีข้อพิสูจน์ทราบแต่ว่าคุณไปกล่าวหายังไม่มีข้อพิสูจน์ทราบเราเราไปตัดสิทธิ์คนที่ คนที่ทำสัญญากาบสำนักง,งานสลากกินแบ่งถูกไหมครับแล้วเราก็ตัดสิทธิ์เขาพอตัดสิทธิ์เขาใครจะรวบต่อก็ไม่มีไม่มีไม่มีกําลังแล้วนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ไปรวบเนี่ยดําเนินการทําผิดแล้วมีทุรกรรมผิดนะครับอะไรต่งางๆเนี่ยเราก็ใช้กฎหมายลงโทษเหมือนกันก็คือท่านคุณขายเกินคุณใช้อํานาจเกินไปกฎหมายเปิดช่องอะไรแล้วก็ดาเนินการไม่ใช่ว่าเราเราไม่ไม่ไม่ทำนะหรือว่าไม่บังคับใช้กฎหมายกับคนที่ทําผิดนะครับใครทําผิดเนี่ยไม่ว่าเป็นรายไหนทําหมด S <S แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำนักง,งานสลากทำได้ที่สุดก็คือตามคนที่เป็นคู่สัญญาของสำนักง,งานสลากอเอ๊ะอาจารย์แต่นี้ไลักษณะที่ไปจ่อคิวรอคิวข้ามวันข้ามคืนเนี่ยมันจะมีวิธวีทางออกอยังไงไหมผมเห็นบางพื้นที่นี่เขาจับฉลากแล้วนะมสมมติว่าเขาไปรอกันดีเยอะเขาจับสลากแล้ววะผมาว่างี้ฮะ คุณล่าเ้บผลจากทุกท่านเนี่ยเคยไปจองตั๋วคอนเสิร์ตนะใชจองตั๋วดูคอนเสิร์ตถามจริงเ่าเวลาจองตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยอจำนวนตั๋วคนอยากดูเนี่ยดูเยอะถูกไหมครับโมีแค่นั้นแหละมันเหมือนกันนต้องไปก่อนครับตอนเนี้ผมว่าทางทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปดูแลนะฮะเรื่อนเลื่อนในความสะดวกกันละแลวตอนนี้เรามีสามช่องทางไหมคอมพิวเตอร์กัมีเอทีเอ็มก่อาอจันย์ครับอจันย์อย่างนี้อย่างนี้คือมองย้อนกลับไปเรื่องแบบนี้มันเหมือนกันอย่างเช่นตัวหนังสมัยก่อนที่เราไปดูเนนีี่ยมััคือตวผ S <S มันก็คือคนไปซื้อเอามาก่อนนะครับ,บแล้วก็มาเก็งกำไรคือคนไปเข้าคิวซื้อ <บ S 1> ซื้อได้คนละไม่กี่ใบก็มาซื้อแล้วก็มามาขายให้กับคนกลางคนหนึ่งที่รวบเอาไว้ตัวหนังนะครับคิดถึงตัวหนังแล้วมาขายตอนในราคาแพง<อ>มันก็คือห้าเสือที่เราว่านี่แหละท,ทีนี้กฎหมายเนี่ยมันไปตามว่าไอ้คนที่มาซื้อเข้าแถวนีซื้อได้คนละนิดละหน่อยแล้วก็ห้ามมาไปขายช่วงคุณต้องไปทําเองนะแต่ยังไม่ได้จับไอ้คนกลางได้อจาจย์ ครับผมก็ใจนะผมก็ใจที่เปรียบเทียบเนาะคือคําถามแรกเนี่ยตอนนี้เราจะดำเนินการไหมดำเนินการเนาะแล้วถามว่าัวผีเราไม่อยากให้มีใช่ไหมใช่เราจจต้องกินสลับเพิ่มไปถูกไหมคร<ำ>ับแล้วก็ค่อยดําเนินการแต่ตอนเอาหน้าเชื่อเราหน้าเราทำํำ <c oughs> อย่าพึ่งที่ถือว่าเราไม่ทําทําไมถึงถามว่าโอ้เ <c oughs> ชื่ออาจารย์เชื่ออยู่แหมตินี้ทีีน้ตินี้ตินี้คําถามผมรายการเนื้อเข้าใจแล้วเข้าใจเราได้รายการแหมถามกระหน่ำเงี้ยน่ารักจังเลยอาจารย์เดี๋ยวผมว่าถามก่อนเดี๋ยวผมถามก่อน สามสามท่านเนี่ยเป็นนังานสลากกินแบ่งและบันทมอย่างจริงจังในการแก้ไขปัญหาตอบผมบ้างหน่อยสิจริงจังอาจารย์ธว่าอาจารย์ธว่าเดี๋ยวมีเวลาว่าอาจารย์ต้องมาจัดรายการที่ขึ้นนี้บ้างสิอาจารย์คิดถึงการเป็นนักจัดรายการวิญญูอยู่เวลาอาจารย์เคยเป็นแต่นี้อาจารย์อาจารย์แนะนยสอาจารย์แนะนําผู้ผู้จองรายย่อยเนี่ยนะเก็ว่าเขาควรจะทํายังไงกันเนี่ยเขาเขาประชุมเพลิงกันแล้วจับสลากไหมผมบอกนี้ชัดเจนคือทุกท่านเนี่ยจะเห็นเนาะการแก้ไขปัญหาไม่ง่ายตอนนี้มีคนลงทะเบียนเนี่ยแสนเจ็ด แต่เราจัดสรรได้แค่หกหมื่นปัญหาที่ชัดที่สุดก็คือสลักไม่พอ,อวิธีทำคือตัดตอนตัดตอนคนที่ไม่โปรง่งใสอ่ะที่ขายช่วงอันนี้คือวิธีตัดตอนถ้าตัดตอนถ้าเหลือคนขายตัวจริงเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคนขายตัวจริงเนี่ยมีเท่าไหร่เ,เราควรจัดสรรสลากเท่าไหร่นี่คือกระบวนการครับพราะไม่ว่าจะเป็นห้าเสือหรือเสืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าทำผิดกฎหมายไม่โปร่งใสเราจะการมดอันนี้คือสิ่งที่เรายืนยันนะครับทกี่กการจัดการเนี่ยทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ทำได้สาเร็จเมื่อไหร่หรืออย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการเนาะใช้เวลาหน่อยเนาะเราเราเราแต่เรายังต้องเห็นภาพไปจองกันหน้าตู้กันอยู่ใช่ไหมอีกพักเดียวเดียวเดยวต้องต้องบอกแบบนี้คือเดี๋ยวต้องบอกชัดนะครับสลากตอนนี้เนี่ยมีหกสิบล้านฉบับคู่นะฮะแล้วทําไมก็คือยังมีคน อย่างจ้งจองอีเยอะละวแสดงว่าสลากต้องขอหรือเปล่าเราต้องดูฮะหรือเขาอยากไปขายเพราะนี่เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่ค้นหาผู้ขายตัวจริงอีกหอยจริงที่บอกมีการลงทะเบียนถูกไหมใช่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 ใาน่ใช่ใช่าชาใช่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 ใจ่าย่ใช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 ่ัช่ใช่ใช่วช่ใช่ใบ่ใชคุณ่ใช่ใชสูงเใล่ใช่ใช่ใช่ช่ช่ใช่ใช่ใชใช่ใช่่่่